ครับผมสวัสดีครับ พบกับชิดปากแปรนะครับผม ครับผม วันนี้เรามาทำอะไรตรงนี้ครับผม มาโดยรถสาวดานะครับ สาวดา Channel นะครับผมเฮ้ยเรามาที่ไหนโรงเรียนบ้านคลองทุเรียน เอ้ยมาทำอะไรเนาะโรงเรียนบ้านคลองทุเรียนพี่ดาเรามาทำอะไร
เรามาติดต่ออ่าเกี่ยวกับทางโรงเรียนต้องการอุปกรณ์อะไรเพิ่มนะคะ
อ๋อก็คืออันนี้เป็นกิจกรรมของทางลุงกับป้าเนาะ
ที่แบบว่า ค่ะของ
ก็คือแบบว่าจะมามอบอุปกรณ์การเรียนการการเรียนการสอน
ค่ะ แต่พวกเราก็มาติดต่อก่อนว่าทางโรงเรียนขาดแคลนอะไร
ใช่ครับอ๋อครับเรามากันสองคน
สองคนค่ะ
โอ้ครับผม
นะคะ
ครับ
ต่างคนต่างถ่ายนะ
ต่างคนต่างถ่ายกันนะครับ นี่ครับมากับพี่ดานะครับ ผมมาสองคนครับผม ครับ นี่เราเราเราไม่ใช่คู่จิ้นกันนะครับ เรามาทำงานคู่กันเฉยๆครับ
มา มาทำงานคู่กันวันนี้นะคะลุงป้ามอบมอบหน้าที่ให้เราสองคนมาทำ
ครับผม ใช่ใช่ลุงลุงกับป้ามอบหน้าที่มาให้มาติดต่อมาหาโรงเรียนหน่อยว่างั้น
นะคะ ค่ะ
เอ้ย เขามาทำอะไร เขามาโรงเรียนหรือเปล่า
มาเข้าทางโน้นมีทางออก
อ๋อเข้าทางโน้นอันนี้ทางออกอ่ะ นี่ครับ โรงเรียน โรงเรียนที่เราเลือกก็คือโรงเรียน
เรียนบ้าน
บ้านคลองทุเรียนนะครับผม
คลองทุเรียน
อันนี้มัน มัน มันหมู่ไหน ตำบลอะไร อำเภออะไร
ยังไม่รู้นะคะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันนะคะ
มันหมู่ไหน อำเภออะไร ตำบลอะไร มันน่าจะมีนะ ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน
ไปเดินดูนะคะ
เดินไปดูกันก่อน อุ้ยน่ากลัว น้องหมาน่ากลัว
ตรงนี้นะคะสูงมากเลย ไม่มี ฝั่งนู้นใหญ่กว่าเหรอ
ฝั่งโน้นป้ายโน้นใหญ่กว่าพี่นะ ไป เราเดินไปดู
ทำไมเราไม่ขับรถมา
เฮ้ยไม่เป็นไร
อ่ะ
เดี๋ยวเราก็เดินกลับเออเราไปติดต่อกัน
ติดต่อติดต่อ นี่ก็
เรามาดูรอบๆโรงเรียนกันก่อนนะครับผม บรรยากาศก็นี่ก็เป็นแบบโรงเรียนยังเป็นอาคารไม้เก่าๆอยู่นะครับ แล้วก็มีอาคารปูนแค่ อาคารปูนแค่หลังเดียวเนาะ แล้วก็อาคารไม้อีกหนึ่งหลังเนาะ เป็นโรงเรียนประถมนะครับ เรียนมีเด็กนักเรียน เออ เราไม่แน่เราไม่เรายังไม่ได้ถามเลยว่าเด็กนักเรียนเท่าไหร่นะเนี่ย เออไม่เป็นไร เราเราได้เบอร์โทรมาแล้ว ได้เบอร์โทรมาแล้ว นี่ไงครับ อ๋อ ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนคร
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียน
ศูนย์พัฒนาเด็กน่าจะอยู่ในวัดนะครับ
บ้าน คลองทุเรียน
นี่ไงครับ
วังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดน นครราชสีมานะคะ
โอ้นี่ไงประวัติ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 
ประวัติด้วยนะคะ
อ๋อนี่ไง
ปรัชญาของโรงเรียน
นี่ครับผมประวัตินะครับก่อตั้งนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าสองศูนย์นะครับโอ้โรงเรียนนี้ตั้งมานานแล้วเนี่ย
การศึกษาเพื่อพัฒนา คุณภาพชีวิต
สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
การ
ในครั้งแรกได้อาศัยศาลาวัดของทุเรียนเป็นสถานที่เรียนชั่วคราวต่อมา
อ่านไม่ออก พระเนตร
ย้ายมาในบริเวณพื้นที่ปัจจุบันโดยรับ
โดย ปัญญา การทรัพย์
รับการบริจาคที่ดินจำนวนสิบไร่โอ้แปดสิบเก้าตารางวาจากผู้ใหญ่อุดม
อันนี้
อ๋อครับผม
โรงเรียน
นี่นะครับผมก่อสร้างอาคารเรียนโดยทำพิธีเปิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าสองสอง นะครับโอ้นี่คือประวัติของโรงเรียนนะ อ่านเอาเองนะ ไม่อ่านให้ฟังนะ นี่โรงเรียนของทุเรียนนะครับ ตำบลวังน้ำเขียวเนาะ
โรงเรียนบ้านคลองทุเรียนรับการรับรองมาตรฐานนะคะจากสำนักงาน รับรองมาตรฐาน ประเมินคุณภาพการ
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่ายกันต่อนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
แสน
ให้ด้วยนะครับผม
ราชประภาพันธ์นะคะ
<coughs> แล้วอย่าลืมนะครับ
ห้าร้อยห้าสิบหนึ่ง
นี่นะครับพี่สาวดา ที่มาด้วยกันนะครับมาทำงานด้วยกันนะครับไม่ใช่คู่จิ้นนะ
<laughs> นะคะ
<laughs> อันนี้ได้รับมอบจากลุงกับป้านะครับว่าให้มาติดต่อทางโรงเรียนหาโรงเรียนที่แบบอยู่แบบอยู่ที่ห่างไกลนะครับอันนี้ก็ไกลมากครับผม
อันนี้ พรุ่งนี้
อยู่ในเขาเลยครับบริเวณล้อมรอบจะเป็นเขานะครับผม
พรุ่งนี้ครบวัน
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา เจอกันนะครับผม
ค่ะ
ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรมาทำนะครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ก็ดูประวัติของ โรงเรียน
ด้วยครับสวัสดีครับ